ครบถ้วนตามกระบวนการทางกฎหมายนะครับ
และอย่างที่หมอวรงค์มาร้องแล้วคะจะให้ทางครม.ให้นายกตั้งกรรมการสอบในเรื่องของ ไอ้สัญญาไทยคมที่จะหมดแล้วก็คือ ที่บอกว่าเหมือนมันมาคนมาใหม่มันไม่ได้เป็นธรรมอะไรเงี้ย
คือเรื่องปัญหาของไทยคมมันเป็นมหากาพย์นะครับมันต่อเนื่องมาตั้งแต่รัฐบาลในอดีต ผมว่าก็คือ30 ปีตั้งแต่มีสัมปทานนี้นะครับ บางเรื่องก็ไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลปัจจุบันนะครับแล้วถ้าการที่จะตั้งกรรมการสอบหรือไม่ยังไงก็เป็นสิทธิ์ที่จะมีผู้ร้องเรียนนะครับแต่มันก็จะกระทบกับในอดีตเยอะซึ่งมันก็มีเรื่องเก่าๆที่บางที
อืม
เราก็ไม่สามารถไปแก้ไขได้นะครับมันเกิดขึ้นมานานแล้วนะครับวันนี้เรามามองกันว่าจะทำยังไงให้ดาวเทียมเนี่ยสามารถ
อืม
ดำเนินธุรกิจต่อไปได้ดีกว่าเพื่อบริการประชาชนนะครับแล้วก็อย่าให้มีความเสียหายต่อบ้านเมืองก็พอนะครับแล้วก็ทำทุกอย่างให้ถูกกฎหมายนะครับให้ถูกต้องไม่มีการทุจริตไม่มีปัญหาที่จะกระทบกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับนี่คือแนวทางที่เราต้องการมากกว่านะครับ
ตรงนี้พอมันหมดสัญญาแล้วมันจะต้องใช้ระยะเวลานานมากกว่าที่มันจะ กระบวนการเริ่มต้นใหม่
ไม่เข้าใจ
หมายถึงว่าที่มันจะหมด
10 กันยาเนี้ยค่ะ
พอสิปัญญาก็หมดสัญญาแต่ว่าตัวดาวเทียมที่ยังโอเปเรตอยู่เราก็จะ รับมาดำเนินการต่อในนามของรัฐบาลนะครับซึ่ง
อืม
เป็นรัฐบาลดำเนินการต่อได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ดำเนินการ
จะไม่มีสะดุดประชาชนไม่ได้รับผลกระทบ
นั่นคือหัวใจสำคัญนะครับไม่ให้มีประชาชนได้รับผลกระทบแล้วก็ไม่มีการทุจริตไม่มีการทำผิดกฎหมายนะครับนี่คือเป้าหมายที่เราต้องทำให้สำเร็จแต่ส่วนท่านหมอวรงค์หรือผู้ที่เห็นต่างนะครับอาจจะได้ข้อมูลจากในอดีต
อืม
ว่าอย่างไรเนี่ยผมก็จะไปตรวจสอบด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่า
อืม
ผมก็มารับตำแหน่งได้ไม่นานเนี่ยก็จะมีเรื่องเก่าๆหลายเรื่องซึ่งเป็นเรื่องที่รัฐบาลในอดีตมันทำไปแล้วจบไปแล้วในอดีตนะบางทีมันการมารื้อฟื้นมันก็ทำได้ยากเหมือนกันนะครับ ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับรัฐบาลปัจจุบันด้วยเพราะบางเรื่องไม่ใช่สิ่งที่รัฐบาลนี้ทำนะเป็นปัญหาที่รัฐบาลในอดีตไปผูกเงื่อนไว้นะครับเราก็ต้องมาค่อยๆแก้กันไปนะครับ ตรงนี้นะครับ
แสดงว่า ค่ะแสดงว่าอันไหนที่ยังไม่ชัดเจนก็จะต้องให้การทบทวนให้ละเอียดรอบคอบใช่ไหมคะ
ใช่ก็อาจจะมีการผมจริงๆตั้งแต่ผมรับตำแหน่งผมก็ตรวจสอบนะครับดูทุกอย่างอย่างละเอียดแล้วครับก็แนวทางที่เราทำอยู่ก็คือแนวทางที่ดีที่สุดแล้ว
อืม
เพียงแต่ปัญหาบางเรื่องที่มีผู้ร้องขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเรื่องในอดีตนะซึ่งเป็นเงื่อนปัญหาที่ผูกไว้ในอดีต การจะมาแก้ในปัจจุบันก็ต้องค่อยๆทำนะครับมันคงไม่ได้ถูกใจทุกคนนะครับก็ต้องค่อยๆชี้แจงทำความเข้าใจกันไปครับ
อืม ค่ะขอบคุณค่ะ <laughs>
นะครับ ขอบคุณครับ